ช่วง Better to Know
ก็อาการชักเกิดจากโรคอะไรได้บ้างเนาะจริงๆมีหลายสาเหตุเลยมีทั้งจากในตัวสมองเองแล้วก็นอกสมองอะค่ะจากในตัวสมองเองก็คือคนไข้เนี่ยมีการนำกระแสประสาทในสมองผิดปกติหรือว่าอาจจะมีรอยโรคอยู่ที่สมองที่ทำให้ชักได้ส่วนนอกสมองเนี่ยก็จะเป็นพวกเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติเช่นเกลือแร่หรือว่าน้ำตาลที่ผิดปกติในเลือดจะที่เป็นสาเหตุให้ชักค่ะอาการชักเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะมีตั้งแต่ชักแบบ เกร็งกระตุกทั้งตัวเนาะแล้วก็มีหัวด้วยก็คือจะเห็นว่าแขนขาเขาเกร็งกระตุกเป็นชุดๆนะคะอย่างแรกอย่างที่สองคืออาจจะแค่เกร็งแต่ไม่กระตุกได้นะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยคือจะเรียกแล้วไม่รู้สึกตัวคนผู้ป่วยจะเรียกไม่รู้สึกตัวนะคะสามอย่างที่สามก็คืออาจจะเป็นการเกร็งกระตุกอวัยวะบางส่วนเช่นใบหน้าแขนหนึ่งข้างหรือขาหนึ่งข้างได้ค่ะหรือว่าอย่างที่สี่ก็คือเป็นการชักแบบที่ ไม่เห็นว่าชัก คือไม่มีการเกร็งกระตุกเลยแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่รู้สึกตัวคือเรียกไม่รู้สึกตัวแต่ว่าจะเห็นตาลอยๆเหมือนเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสำหรับสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้ผู้ป่วยชักได้นะคะจริงๆมีหลายรูปแบบมากที่พบบ่อยๆที่สุดก็คือไข้การติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงหรือว่าโรคอะไรที่ทำให้กระทบกระเทือนทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลงค่ะก็มีโอกาสชักได้หมดหรือว่าไปกินอะไรกินยาอะไรที่ทำให้ระดับยากันชักในเลือดต่ำลงก็จะชักได้เหมือนกันค่ะหรือว่าที่บอกไปเมื่อกี้ที่ว่าสาเหตุการชักเนี่ยเกิดจากเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติหรือน้ำตาลก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไปกระทบทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลงหรือสูงขึ้นหรือว่ามีเกลือแร่ที่ผิดปกติเช่นถ่ายเหลวอาเจียนเยอะก็อาจจะกระตุ้นให้คนไข้ชักได้ค่ะเวลาที่ผู้ป่วยมีอาการชักเนี่ยขณะที่ชักมันก็จะเหมือนเขาเกร็งไปทั้งตัวเพราะฉะนั้นหลอดลมแล้วก็การหายใจกล้ามเนื้อการหายใจทั้งหมดจะเกร็งหมดก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่มีการหายใจในเวลาชักทำให้ออกซิเจนในเลือดเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆถ้าเขาชักนานกว่า สี่ถึงห้า นาทีจะมีผลทำให้สมองขาดเลือดแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถทำให้เขาหยุดชักได้ภายในเวลาที่รวดเร็วเนี่ยสมองขาดเลือดเป็นเวลานานก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ความจำเสื่อมหรือว่าปัญญา สติปัญญาด้อยลงค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการชักและไม่ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกวิธีเนี่ยมี ส่งผลต่อผู้ป่วยได้ตั้งแต่ว่าถ้าเขาชักแล้วเขาเกร็งเอาแขนไปกระแทกอวัยวะอย่างอื่นหรือว่าเอาศีรษะไปกระแทกที่อื่นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะเพิ่มขึ้นหรือตามแขนขาต่างๆมากขึ้นได้นะคะหรือว่าถ้าเขาได้รับการปฐมพยาบาลที่ผิดวิธีเช่นว่ามีการเอาอะไรเข้าไปในปากหรือว่าพยายามจะจับไม่ให้ผู้ป่วยเกร็งกระตุกเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้เขาสำลักสิ่งที่อาเจียนออกมาหรือสำลักสิ่งที่เอาเข้าปากไปได้ค่ะค่ะสำหรับวิธีการปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่มีอาการชักนะคะข้อแรกที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยต้องตั้งสติตัวเองก่อนว่าเราสามารถช่วยเขาได้นะ เขาไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตให้รีบโทรเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ เพราะว่าที่ หนึ่งหกหกเก้า เนี่ยจะเป็นโทรเข้าศูนย์สั่งการ ซึ่งคนที่รับโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นผู้มีความรู้หรือเป็นพยาบาล เขาสามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นสำหรับการดูแลผู้ป่วยได้ค่ะ แล้วก็พอโทรเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยดูแลผู้ป่วยต่อตามคำแนะนำ สอง คือให้พยายามจับผู้ป่วยมาในที่ที่ปลอดภัย เช่น ถ้าเขาอยู่ในที่สูงหรือว่าอยู่บนโต๊ะบนตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้พยายามจับเขาลงมาที่พื้น แล้วก็ให้เอาสิ่งของมีคมหรือว่าของแข็งทั้งหมดรอบตัวเขาออกไปให้หมด เพื่อไม่ให้เขาเกร็งกระตุกแล้วไปกระแทกโดนค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เกร็งกระตุกรุนแรงมาก เราพยายามสามารถพอจะจับศีรษะเขาได้บ้างก็อยากให้พยายามจับศีรษะตะแคงเวลาที่เขาชักเกร็ง เพราะว่าถ้าเขาชักเกร็งแล้วเขามีน้ำลายฟูมปากหรือว่ามีพวกสำลักอาหารออกมาเนี่ยเขาจะได้ไม่สำลักลงหลอดลมนะคะ พอเราจัดท่าเสร็จจนกระทั่งเขาหยุดชัก คือไม่ต้องพยายามจับแขนที่เขาเกร็งกระตุกอยู่เนาะ เพราะว่าเราคงจะหยุดเขาไม่ได้ด้วยวิธีนั้น พอเขาหยุดชักแล้วเนี่ยค่อยจับเขานอนตะแคงในท่าพักฟื้นค่ะ สำหรับข้อห้ามหรือข้อควรระวังสำ- สำหรับผู้ป่วยชักเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรเอาอะไรเข้าไปในปากผู้ป่วย อย่างสมัยก่อนที่เขาจะชอบแนะนำว่าให้เอาช้อนหรือเอามือเข้าไปป้องกันไม่ให้กัดลิ้นเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่แนะนำแล้ว เพราะว่าการเอาอุปกรณ์สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในปากจะมีโอกาสทำให้ผู้ป่วยสำลักเข้าไปได้ง่ายขึ้น ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกัดลิ้นตัวเองอะค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เขากัดลิ้นตัวเอง ก็ไม่เป็นไร คือการกัดลิ้นเนี่ยมันก็จะไม่ถึงขั้นกัดขาดอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะมีเลือดออกมาหลังจากกัดได้ แค่นั้นก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วก็สามารถรักษาได้ค่ะ พอรถโรงพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า มาถึงที่เกิดเหตุ แล้วผู้ป่วยยังชักอยู่อะค่ะ สิ่งที่เขาสามารถทำได้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยณที่เกิดเหตุเลยมีสองอย่าง หนึ่งก็คือสามารถให้ออกซิเจนกับผู้ป่วยได้เลย เพราะอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าเวลาชักเนี่ยผู้ป่วยจะ มีการหายใจที่ลดลงทำให้ขาดออกซิเจนไปสมองได้อะค่ะ ก็เขาให้ออกซิเจนได้อย่างรวดเร็วทันที สองก็คือเขาสามารถให้ยาปักที่กล้ามเนื้อหรือทางหลอดเลือดได้เลยเป็นยาหยุดชักค่ะ เพื่อจะหยุดอาการชักณเวลานั้น เป็นสิ่งจำเป็นมากที่ประชาชนทั่วไปทุกท่านควรจะเรียนรู้วิธีการดูแลหรือปฐมพยาบาลผู้ป่วยชัก อย่างถูกวิธีเนื่องจาก เราสามารถป้องกันไม่ให้เขามีอาการแย่ลงจากการชักของเขาได้ ด้วยการ พยายามไม่ให้เขาไปกระแทกกับสิ่งกีดขวางรอบตัวนะคะ แล้วก็อย่าให้เขาสำลักอะไรเข้าไปในทางเดินหายใจ แค่นี้ก็สามารถดูแลผู้ป่วยได้
ช่วง Better to Know.